สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะแอดก็ กราบสวัสดีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเนาะ ก็หวังว่างวดที่แล้วพี่ๆเพื่อนๆนะคะ จะหยิบยก 77 เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าแอดชอบมากเลยนะคะ 70 71 และ 77 เนาะ ก็เข้าจริงๆนะคะ เข้าที่เด่น 7 วิ่งรูดที่ 7 นะคะ เพื่อนๆจ๋าส่วน 8 ไม่มาเลยนะคะ 8 ไม่มาเลยเนาะ นะคะ ก็เข้าที่ 77 นะคะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ยินดีด้วยชุด 6 ตัวนะคะ ฝั่งสปป.ลาวเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะ เดี๋ยวเราตามต่อกันนะคะ อันนี้ก็ 76 นะคะ น่าจะเป็น 6 5 6 เนาะ <laughs> นะคะเพื่อนๆจ๋า75 เนาะน่าจะเป็น 65 เนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋าก็เข้าที่ 77 เนาะอย่างน้อยก็เข้าที่ 77 นะคะแอดเน้นนะคะ ตัวที่ชอบเลย 3 คู่นะคะ ถ้าใครตามแอดก็ยินดีด้วยเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเราตามต่อนะคะ ตามต่อดูว่าวันนี้สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ จะมาที่ ตัวไหนนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้พิจารณากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดูกันเนาะลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 12 นะคะ มกราคม65 เนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอดได้ตัวเด่นตัวไหนมาแบ่งปันให้พี่ๆได้พิจารณากันนะคะ ตัวเด่นนะคะแอดให้ไป 2 ตัวเด่นด้วยกันนะคะ เด่น 8 และเด่น 9 เนาะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะแอดขอไปที่ 8 นะคะ 8 กับ 9 มาคู่ขี้เนาะ นะคะ แต่แอดชอบ 8 เนาะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารูดกันเลยนะคะ8 0 นะคะ 8 1 8 2 8 3 8 4 นะคะ 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันที่ 95 นะคะ 97 92 นะคะและคำนวณตามสูตรนะคะ เราไม่รู้เขาจะมาไม่มานะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 8 ก็สามารถวิ่งรูดที่ 9 ได้นะคะ บางครั้งมาทั้ง 8 และ 9 เลยนะคะ เพิ่งพลาดงวดที่แล้วเนาะนะคะ ให้ 7 และ 8 มาแค่ 7 นะคะ 8 ไม่มานะคะ เข้าดีต่อเนื่องเลยนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็หวังว่างวดนี้จะปังแล้วกันเนาะมาทั้ง 8 ทั้ง 9 เลยเนาะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเด่นตัวไหนที่คู่ไหนนะคะ ที่ดูเด่นๆนะคะ ที่คิดว่าเขาน่าจะมาเนาะ81 นะคะ 82 จ้ะ 83 นะคะ 85จ้ะ87นะคะ และ89จ้า ส่วนชุดกันนะคะแอดชอบที่95นะคะ97เนาะใครชอบค่อยตามนะคะชอบค่อยตามเนาะอย่าลืมทุกครั้งต้องไปกลับด้วยนะคะไปกลับ ไปกลับเนาะเพื่อนๆจ๋า แอดคำนวณไปตามสูตรนะคะอาจจะมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อเนาะเพื่อนๆจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แอดก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ แต่ดูที่หลายๆสูตรนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มี8และ9นะคะที่เด่นนะคะว่าจะมา8ไหน9ตัวไหนแค่นั้นเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะแอดว่าต้องมีมาแน่นอน8และ9นะคะ เนาะเพราะว่าแอดก็คำนวณหลายๆสูตรนะคะแต่สูตร1เม็ดเดียวนะคะมี8และ9นะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนสูตรอื่นๆนะคะมี8และ9เด่นเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ชอบไม่ปลื้มกับ8หรือ9เนาะเดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายนะคะแอดจะลงให้วันที่หวยออกเนาะลาวพัฒนาออกนะคะแอดจะลงให้เนาะไม่อย่างนั้นก็อาจจะลงให้ก่อนวันหวยออกละกันเนาะเพื่อนๆจ๋าก็รอติดตามดูละกันนะคะ งวดที่แล้วนะคะโค้งสุดท้ายของเรานะคะโค้งสุดท้ายของเราก็เข้านะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแอดเอาให้ดูเนาะโค้งสุดท้ายของเราก็เข้านะคะเข้าที่77นะคะที่ชุดกันเนาะเราจะรู้ไหมล่ะว่า77นะคะ เนาะก็77นะคะก็ชอบเหมือนเดิมนะที่โค้งสุดท้ายก็ชอบ77จริงๆเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็ถ้าใครหยิบยก77แอดก็ยินดีด้วยนะคะเพราะว่า ตัวนี้ของเรานะคะที่เม็ดเดียวของเราก็77เลยนะคะที่แอดชื่นชอบเนาะกากบาทให้เรียบร้อยนะคะ3คู่นะคะก็มาจริงๆเนาะก็ยินดีด้วยนะคะที่ใครหยิบยกเข้าไปเป็นแนวทางเนาะ นะคะส่วนตัวนี้นะคะแอดก็ให้รูดที่7และรูดที่6นะคะ เนาะฟันที่6และ7นะคะแอดฟันที่6และ7ให้เนาะมันก็มาจริงๆนะคะใครรูด6เมื่อวานนี้ แอดก็ยินดีด้วยนะคะ เนาะก็ยังไงก็ใครชื่นชอบนะคะจะรับไปพิจารณาก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะหยิบจับตัวเลขนะคะที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางเนาะ นะคะรอดูโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋ารอดูโค้งสุดท้ายว่าแอดจะได้ตัวไหนมาแบ่งปันให้นะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นให้เต็มที่เนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณมากๆเนาะวันนี้แอดก็ลงแนวทาง หวยรัฐบาลให้ด้วยนะคะรัฐบาลไทยเนาะงวดที่แล้วเข้าที่86คู่แรกเลยนะคะตัวกลับเนาะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะงวดที่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดลงรัฐบาลไทยให้เนาะ นะคะฝันดีมากๆนะคะรัฐบาลไทยไม่รู้จะมาไม่มาเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะก็ฝากไปติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ